หลังจากวันที่1 พฤศจิกา 1 พฤศจิกาปีที่แล้ว ครบ3 เดือนมาตรงนี้ก็คุณหมอให้คำแนะนำเกี่ยวกับการ รับประทานอาหาร การปฏิบัติตัว เช่นงดอะไร ควรทานอะไร ไม่ควรทานอะไร หลังจากได้รับคำแนะนำจากคุณหมอก็กลับไปปฏิบัติ หัว
ปวดศีรษะ
หนึ่งปวดหัวบ่อยมาก สองความดันนะ ความดันที่
ปวดหัวนี่คือต้องพกยาใช่ไหม
พกยา แล้วความดันอยู่ที่158ถึง161ณ เมื่อเช้าวัดอยู่ที่118พอมาวัดเมื่อกี้120กว่า ก็โอเค หักดิบณวันนั้น แล้วก็ เริ่มปฏิบัติตัวเช่นทานอาหารไม่เกิน6 โมงเย็นเต็มที่ก็6 โมง 6 โมงครึ่ง ทานอาหาร6 โมงเย็นนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นสลัด กับผลไม้ แล้วก็ทั้งคืนก็ไม่ทานแต่ดื่มแต่น้ำเปล่า ก็คงปฏิบัติ ไปแนวนี้ไปเรื่อยๆออกกำลังกายแล้วก็คงไม่กลับหวนแม้กระทั่งคุณหมอให้ขนมเมื่อกี้ยังไม่ค่อยกล้ากินเลย ไปบอกหนึ่งไปบอกให้ไม่ใช่ครอบครัวเนี่ยเพื่อนฝูงเพื่อนที่ยังดื่มเพื่อนที่ยังพูดโดยปกติผมเป็นคนไม่ดื่มไม่สูบอยู่แล้วแต่ที่ผมพูดไปก็อยากให้เห็นเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เรารักแต่โอเคนะ มีสุขภาพคล้ายๆกับผม การใช้ชีวิตเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเราเริ่มจะทำมันไม่มีคำว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าเราตั้งใจ30 40 50 60แม้ทั้งอายุ70ถ้าเริ่มทำมันก็ดีฮะแต่ถ้าเราไม่คิดจะนับหนึ่งหรือว่าเริ่มทำเนี่ยมันก็คง ไม่มีจุดสตาร์ท โรงพยาบาลนี้คืออยู่ใกล้บ้านบ้านผมอยู่มันธนาใกล้ๆเมื่อก่อนผมใช้โรงพยาบาลอื่นไม่ต้องกล่าวถึงว่าโรงพยาบาลไหนครับไม่ไกลเลย แต่พอ ครึ่งปีหลังมานี้ก็มาใช้บริการนี้เช่นคุณแม่ผมน้อง หลานๆหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่ใกล้ๆบ้าน ก็เริ่มเข้ามาก็ได้รับการบริการที่ดีขึ้นเยอะ นะสิ่งแวดล้อมหรือว่า งาน ดูความสะอาดดูความเรียบร้อยแล้วก็การปฏิบัติการต้อนรับที่ดีดูแลที่ดี take care ดี ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตคลอง2ที่ดูแลผมและครอบครัวแล้วก็ทำให้ผมมีสุขภาพที่ดีณวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ